ตัวเต็มโบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่ สิบ ฮิมาวาริระเบิดพลังร่างสัตว์หาง กับพรสวรรค์ที่เหนือไปกว่านารูโตะผู้เป็นพ่อ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับโบรูโตะทั้งหลายเลยนะครับสำหรับอันนี้เป็นโบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่ สิบ ตอนนี้บอกเลยว่าโคตรเดือดและห้ามพลาดสุดๆเลยนะครับก็บอกเลยว่าถ้าใครพลาดเสียใจแน่นอนนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยเหตุการณ์ของโบรูโตะในตอนที่ สิบ ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยเราจะเห็นว่าทีม สิบ นั้นนะครับพยายามจะพาฮิมาวาริหลบหนีนะครับจากการไล่ล่าของพวกจูระ ซึ่งดูเหมือนว่าจูระนั้นนะครับก็ไม่หลงเหลี่ยมนะครับเด็กๆทีม สิบ นะครับโดยจูระก็รู้ดีแหละครับว่าไอการที่ทีม สิบ นั้นเลือกที่จะหลบหนีเขานะครับทั้งที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าตนเองนั้นเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับจูระได้อยู่แล้ว แต่เลือกที่จะหนีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านะครับต้องการจะเปลี่ยนสถานที่ต่อสู้เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะครับทางด้านฝั่งของพวกทีม สิบ นะครับว่าไม่อยากจะต่อสู้ในหมู่บ้าน เพราะถ้าหมู่บ้านเสียหายแล้วแล้วก็นะครับงานมันจะงอกไปมากกว่าเดิม อย่างน้อยๆก็ต้อง save ผู้คนได้มากที่สุดเท่าที่จะ save ได้ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับทางด้านพวกของโคโนฮามารุนั้นเนี่ยได้มาที่ตรงนี้นะครับตรงที่จูระอยู่เพื่อจะทำการสกัดกั้นนะครับแต่มาแล้วเนี่ยกลับไม่พบทีม สิบ นะครับพบแต่พวกของจูระที่อยู่ จึงรายงานเรื่องนี้นะครับให้กับชิกามารุนะครับแต่ชิกามารุนั้นก็รู้สถานการณ์ต่างๆ ดีอยู่แล้ว ก็เลยบอกแหละครับว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้ทีม สิบ นะครับพยายามพาฮิมาวาริหนีไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเพื่อล่อให้พวกจูระนั้นตามไปตรงนั้น แต่ชิกามารุนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมกันนะครับพวกจูระถึงมาที่นี่ต้องการตัวนะครับเด็กอย่างฮิมาวาริ แต่ชิกามารุในฐานะโฮคังเงะของหมู่บ้านก็ได้แต่เพียงบอกนะครับว่าให้ทุกคนในตอนนี้สนับสนุนนะครับการกระทำของทีมที่ สิบ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และเดี๋ยวจะแชร์ตำแหน่งนะครับว่าตอนนี้ทีมที่ สิบ นั้นกำลังมุ่งหน้าไปตรงไหน และหลังจากนั้นนะครับภาพมันก็ถูกตัดไปนะไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านของคาวากินะครับที่แบบรู้ข่าวเรื่องนี้ก็ช็อกหน่อยๆหรือแม้กระทั่งนะครับทางด้านของโบรูโตะนะครับที่แอบอยู่นะครับเมื่อได้รับข่าวเรื่องนี้ไปเนี่ยก็ถึงกับช็อกด้วยเช่นกันนะครับที่อยู่ดีๆนะครับน้องสาวของเขาอย่างฮิมาวารินั้นนะครับเป็นเป้าหมายหลักของพวกจูระในการบุกเข้ามาโดยหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าชิกามารุนั้นนะครับได้ทำการพูดคุยกับคาวากินะครับโดยการพูดคุยนี้เนี่ยก็แอบแนวช่วยนะครับโบรูโตะนะครับโดยบอกให้คาวากินั้นเนี่ยก็คือรีบพุ่งเป้าไปนะครับเพื่อช่วยเหลือทีมที่ สิบ ให้เลิกสนใจในตัวของโบรูโตะนะครับและก็ให้เหตุผลเนียนๆไปแหละครับว่านะครับไม่ต้องไปห่วงในตัวของโบรูโตะหรอกเป็นเพราะว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยมันก็เป็นศัตรูกับพวกจูระอยู่แล้วยังไงก็แล้วแต่ในตอนนี้เนี่ยก็แอบเนียนนะครับในการใช้งานโบรูโตะซะนะครับโดยให้โบรูโตะที่เป็นศัตรูนะครับกับจูระอยู่แล้วเนี่ยก็ต่อสู้ไปเลยนะครับเพื่อยืมมือนะครับในการช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าชิกามารุนั้นแอบเนียนในการช่วยโบรูโตะอยู่เหมือนเป็นการแบบช่วยโบรูโตะนะครับไม่ถูกคาวากิไล่ล่าต่อ แต่ไปที่คาวากิก็หัวร้อนในทันทีนะครับที่รุ่น แปด อย่างชิกามารุนั้นนะครับไม่รีบบอกนะครับว่าฮิมาวาริตกอยู่ในอันตรายในตอนนี้ จึงทำให้คาวากินะครับพี่เซินเจิ้นของฮิมาวารินั้นนะครับก็เลยรีบมุ่งตรงไปนะครับเพื่อช่วยเหลือในตัวของฮิมาวาริ จึงทำให้หลังจากนั้นชิกามารุนะครับก็ยังแอบติดต่อนะครับในตัวของโบรูโตะนะครับแล้วก็ถามโบรูโตะเป็นอะไรหรือเปล่า โบรูโตะก็บอกแล้วครับว่าก็อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพักสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็มันก็ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ฝั่งของพวกของจูระนะครับโดยฮิดารินั้นนะครับที่เห็นว่าไอ้พวกของโคโนฮามารุเนี่ยบุกกันมาเนี่ยจะมาทำไมกันเยอะแยะนะครับมีธุระอะไรกับเราหรือเปล่าจูระก็เลยบอกแหละครับว่าเออถ้าอยากรู้ก็ไปถามมันละกันนะครับไปต่อสู้ไปถามกันเองเลยล่ะส่วนเจ้าจูระนั้นนะครับเดี๋ยวนะครับพี่แกนั้นจะไปตามนะครับในตัวฮิมาวาริเองพูดเสร็จปั๊บนะครับเฮียแกก็ไปในทันทีโดยโคโนฮามารุนั้นนะครับยังไม่ได้ทันตามจูระเลยนะครับฮิดารินั้นเนี่ยก็มาขวางเอาไว้โดยฮิดาริคนซื่อของเรานั้นนะครับก็ไปถามพวกโคโนฮามารุเลยแหละครับว่ามีธุระอะไรกับพวกเรางั้นเหรอซึ่งแน่นอนว่านะครับพวกของโคโนฮามารุก็งงแหละครับพวกเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่บุกมาในการโจมตีหมู่บ้านนะเว้ยคือไม่ต้องมีธุระอะไรอยู่แล้วก็ต้องถูกไล่ล่าอยู่แล้วนะครับในฐานะผู้บุกรุกแต่โคโนฮามารุนั้นนะครับก็เกิดข้อสงสัยนะครับก็คือรู้สึกกลิ่นไม่ดีนะครับเป็นเพราะว่าเนี่ยทีมตรวจจับรายงานมาแล้วครับว่าหนึ่งในสองผู้บุกรุกนั้นคนคนหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือมีอุจิวะซาสึเกะนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ซาสึเกะจึงทำให้นะครับพวกทีมตรวจจับก็บอกแล้วครับว่าที่เห็นตรงหน้านั้นเนี่ยมีจักระที่ตรงเป๊ะๆเลยกับซาสึเกะเลยทำให้โคโนฮามารุนั้นนะครับก็มาขวางเอาไว้นะครับเพราะแน่นอนว่าถ้าเป็นซาสึเกะจริงๆนะครับปรากฏตัวมาหรือมีพลังของซาสึเกะจะเป็นอะไรที่มันยากมากๆที่จะต่อสู้ได้แต่ปรากฏว่าในตอนนั้นเองนะครับซาราดะปรากฏตัวขึ้นนะครับและฮิดาริเมื่อเห็นซาราดะปรากฏตัวขึ้นก็พุ่งไปด้วยความเร็วนะครับและจะใช้พันปักษานะครับในการแทงเข้าไปนะครับใส่ซาราดะนะครับแต่ซาราดะนั้นใช้เนตรของตนเองนะครับในการอ่านการโจมตีนั้นได้และหลบไปนะครับในช่วงพริบตาและสวนกลับนะครับด้วยพันปักษานะครับโจมตีใส่ฮิดาริด้วยเช่นกันแต่ว่าน่าจะโดน feel แบบเฉียวๆนะครับเล่นเอาฮิดารินั้นถึงกับอึกไปเลยนะครับกับการโจมตีที่รุนแรงนะครับของซาราดะซึ่งซาราดะก็ช็อกแหละครับเพราะว่าไอตัวปริศนาคือฮิดาริที่เรารู้เนี่ยพี่แกนั้นนะครับใช้พันปักษานะครับในรูปแบบเดียวนะครับกับพ่อของเธอเลยอย่างซาสึเกะจึงทำให้ซาราดะก็เลยสงสัยเลยแหละครับว่าไอ้นี่เนี่ยมันเป็นผู้ใดกันเนี่ยทำไมนะครับถึงสามารถใช้ท่าเดียวกับพ่อของเธอได้แต่แล้วนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่คุรามะนะครับที่กำลังพูดคุยนะครับกับฮิมาวาริอยู่โดยเราจะเห็นว่าคุรามะนั้นนะครับก็แนะนำตัวแหละครับว่าจะเรียกข้าว่าคุรามะก็ได้หรือจะเรียกเก้าหางก็ได้นะครับก็ตามแต่แล้วแต่จะชอบละกันที่จะเรียกนะครับซึ่งทางด้านของฮิมาวาริก็สงสัยแหละครับว่าทำไมการคุรามะนะครับถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าคุรามะก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ในตัวของพ่อของเธอมาโดยตลอดนะครับทำไมมาอยู่ที่นี่ได้และเธอก็งงแหละครับว่าไอ้ที่คุยอยู่กับคุรามะในตอนนี้เนี่ยมันคุยที่ไหนกันนะครับมันเป็นที่ที่เป็นปริศนามากๆเลยโดยคุรามะเห็นแบบนี้นะครับจึงใช้จังหวะนี้ในการอธิบายโดยบอกแล้วครับว่ามันก็ไม่ใช่ที่ไหนทั้งนั้นแหละสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้นนะครับที่ทำให้มองเห็นได้เฉยๆโดยในตอนนี้คุรามะก็บอกแล้วครับว่ามันเป็นการพูดคุยกันนะครับผ่านจิตใต้สำนึกของแต่ละฝ่ายนะครับพี่มาวริก็งงจิตใต้สำนึกคืออะไรนะครับทำไมมันคุยกันได้นะครับคุรามะก็เลยอธิบายต่อว่ามันก็ไงแล้วล่ะเพราะว่าในตอนนี้นะครับคุรามะก็เฉลยตรงๆเลยแหละว่าเขานั้นนะครับอยู่ในร่างของฮิมาวาริและในตอนนี้นะครับร่างของฮิมาวาริกับคุรามะในตอนนี้เนี่ยเป็นร่างหนึ่งใจเดียวกันแล้วนะครับก็คือเป็นเหมือนกับใจดวงเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับก็คือภายนอกละกันของฮิมาวารินะครับโดยพวกของชิคาไดเนี่ยที่เห็นเนี่ยฮิมาวาริในตอนนี้ก็คือสลบลงนะครับก็งงว่าทำไมฮิมาวาริอยู่ดีๆนะครับก็คือหมดสตินะครับหัวไปกระแทกอะไรหรือเปล่าและในระหว่างนั้นเองนะครับจูระนั้นนะครับก็พุ่งตรงมานะครับเพื่อจะจัดการเด็กๆแล้วนะครับและเหตุการณ์ก็เลยถูกตัดไปนะครับภายใต้จิตใต้สำนึกนะครับหรือในความคิดละกันของฮิมาวารินะครับที่กำลังพูดคุยกับคุรามะอยู่โดยฮิมาวาริก็สงสัยแหละครับว่าทำไมกันนะครับคุรามะนั้นถึงมาอยู่ในตัวของเธอได้ โดยคุรามะก็เลยอธิบายแหละว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็คืออยู่ในร่างของนารูโตะนะครับที่เป็นพ่อเนี่ยของทางด้านฮิมาวาริแต่ด้วยเพลิงชีวิตของเขาในตอนนั้นได้ดับมอดลงไปนะครับในการต่อสู้ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเป็นคนปกติเนี่ยก็ตายแล้วนะครับแต่ทางด้านของคุรามะนั้นเป็นเพียงแค่เก้าหางนะครับไม่ได้สักเก้าแถวใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่พี่แกนั้นเนี่ยเป็นสัตว์หางสัตว์หางนั้นนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่ความตายไม่ใช่สิ่งนิรันดร์มันจะมีการตายไปนั่นแหละครับแต่มันจะสามารถกลับมาใหม่ได้นะครับโดยจะเป็นการก่อกำเนิดขึ้นมานะครับไม่ที่ไหนก็ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะฟื้นคืนชีพมาในท้ายที่สุดโดยคุรามะก็ย้ำเตือนแหละครับว่าไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าจะเกิดที่ไหนนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่นะครับมันไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้นะครับแต่คุรามะนั้นก็บอกแล้วครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่านะครับฮิมาวารินั้นเป็นลูกสาวของนารูโตะหรือเปล่านะครับแถมคุรามะก็สงสัยแหละครับว่านะครับทำไมเนี่ยเขาถึงกลับมาเกิดได้เร็วขนาดนี้โดยคุรามะก็เลยตั้งข้อสงสัยแหละครับว่าหากไม่ได้เป็นการสืบทอดนะครับสักเสี้ยวหนึ่งของจากะเขาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วก็อาจจะเป็นโชคชะตากรรมก็ได้นะครับสายเลือดของอุซึมากิแล้วก็ฮิวงะที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของทางด้านฮิมาวาริจึงทำให้เขานั้นนะครับถูกชักนำมานะครับให้มาอยู่เป็นหนึ่งเดียวกันกับฮิมาวาริในตอนนี้โดยคุรามะนั้นก็บอกแล้วครับว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ move on ต่อไปนะครับยังไงก็แล้วแต่ในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็ต้องมุ่งหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ถามทางด้านของฮิมาวาริเลยว่าเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้ไหมนะครับซึ่งดูเหมือนว่าฮิมาวารินั้นจะเห็นด้วยโดยเธอนั้นทำการแนะนำตนว่าเธอนั้นคืออุซึมากิฮิมาวาริขอฝากตัวด้วยนะคะคุณคุรามะหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับเป็นฮิมาวารินั้นก็คืออยู่โลกภายนอกและคือโลกปกติแล้วนะครับและตื่นขึ้นมาโดยเธอเห็นว่าจูระในตอนนี้นะครับทำการไล่ล่าในตัวของเธอจึงทำให้เธอนั้นนะครับจึงเรียกคุรามะในทันทีนะครับโดยบอกให้คุรามะนั้นช่วยเธอในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อหลุดพ้นนะครับจากการไล่ล่าของจูระหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าจูระได้โจมตีเข้าใส่นะครับทางด้านของพวกของฮิมาวาริและพวกเขานั้นนะครับก็หล่นลงไปสู่พื้นนะครับโดยจูระในตอนนี้ก็บอกเลยแหละครับว่าพวกเธอนั้นเป็นทีมที่มันเก่งจริงๆนะแต่ก็น่าเสียดายนะครับด้วยความห้าวละกันนะครับจึงทำให้ก็ต้องกำจัดทิ้งลงไปและแน่นอนว่านะครับการกำจัดทิ้งครั้งนี้นะครับเพื่อต้องการตัวของฮิมาวาริคนเดียวทางด้านฮิมาวาริที่เห็นแบบนั้นนะครับก็ยิ่งเรียกในตัวของคุรามะโดยบอกแล้วว่าคุรามะช่วยหน่อยแต่คุรามะนั้นก็พูดเอาว่าไม่มีใครนั้นจะสามารถช่วยในตัวของฮิมาวาริได้ฮิมาวารินั้นนะครับจะต้องพึ่งพลังของตนเองพลังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวของฮิมาวาริแล้วนะครับซึ่งฮิมาวารินั้นก็เลยถามแหละครับว่าแล้วแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงเธอนั้นต้องทำยังไง คุรามะก็เลยอธิบายแหละครับว่าข้ารับรู้ได้ว่ากาของคุรามะนั้นนะครับเข้ากับจักระของฮิมาวารินะครับแล้วก็ได้บอกอีกแหละครับว่ายิ่งกว่าร่างสถิตคนไหนอีกนะครับและก็พูดอีกแหละครับว่าตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่ฮิมาวารินั้นเหนือไปกว่านารูโตะเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็บอกให้ฮิมาวารินั้นนะครับทิ้งความคิดที่ไร้สติซะจงเชื่อมั่นในตนเองก่อนนะฮะถ้าหากทำไม่ได้แล้วแล้วก็นะครับบอกเลยแหละว่าอนาคตนั้นไม่รุ่งแน่นอนจึงทำให้ฮิมาวาริที่เห็นแบบนั้นนะครับอ่ะเชื่อมั่นก็เชื่อมั่นนะครับน้องแกเนี่ยก็เลยกระโดดเตะใส่จูระแต่จูระนั้นนะครับได้ทำการหักขาฮิมาวาริในทันทีหลังจากนั้นนะครับพวกของทีมสิบเนี่ยก็คือบุกโจมตีเข้าใส่นะครับทางด้านของจูระเลยนะครับเพราะเห็นว่าฮิมาวารินั้นกำลังถูกจับตัวอยู่นะครับโดยจูระนั้นจะให้ปรึกษาเทวะนะครับในการกลืนกินในตัวของฮิมาวารินะครับซึ่งอิโนจินที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยรีบพุ่งไปเพื่อไปช่วยเหลือฮิมาวาริแต่นะครับถูกทางด้านจูระจัดการลงไปนอนกองกับพื้นนะครับฮิมาวารินั้นนะครับก็กลัวแหละครับว่าทางด้านของอิโนจินนั้นจะเป็นยังไงทันใดนั้นเองนะครับปรึกษาเทวะนั้นได้แทงเข้าไปนะครับทะลุร่างของอิโนจินจึงทำให้นะครับทุกคนก็ช็อกเลยแหละครับว่าอิโนจินนั้นนะครับจะเสียชีวิตหรือเปล่าและทันใดนั้นเองนะครับเกิดสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆนะครับพลังที่หลับไหลของทางด้านฮิมาวาริได้ตื่นขึ้นนะครับเพราะเธอนั้นนะครับได้ควบรวมนะครับกับทางด้านคุรามะจึงทำให้พลังของคุรามะนั้นแตกออกมานะครับโดยคุรามะก็บอกเลยแหละครับว่าประหลอดแตกแล้วสินะลองอาละวาดดูสิและเราก็จะได้เห็นฮิมาวารินั้นนะครับในร่างเนี่ยที่คล้ายนะครับกับย่าของเธอซะเหลือเกินกับผมที่ชี้ฟูและน่ากลัวนะครับกับการที่ร่างสัตว์หางของเธอนั้นกำลังปลดปล่อยพลังของเธอออกมาแล้วก็เป็นการจบไปแบบโคตรจะเดือดเลยนะครับสำหรับโบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่สิบนะครับก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวเต็มแล้วก็คือสรุปถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็พยายามทำให้มันถูกต้องแล้วกันเพื่อทุกคนนั้นได้รับชมอย่างความสนุกและก็มันสุดๆเลยนะครับหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบและเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับโบรูโตะเยอะขึ้นนะครับในช่วงหลังๆก็ฝากทุกคนในการรับชมด้วยอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพราะช่วงนี้มันเดือดจริงๆฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ